สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Peace Talk ในช่วงของพวกเราทั้ง3คนในรายการเรื่องปฏิรูปประเทศไทยซึ่งวันนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากมายมีเหตุการณ์หลายเรื่องที่เราจะนำมาพูดกันในวันนี้คู่สนทนาวันนี้อาจจะเป็น3หนุ่ม3มุมอาจจะไม่มีพิธีกรผู้หญิงหน้าตาดีๆเสียงใสๆแต่ว่าในเนื้อหาและสาระนั้นเราก็จะนำสู่การปฏิรูปอย่างสร้างสรรค์เป็นการนำแสดงความคิดเห็นสู่การปฏิรูปเพื่อนำส่งผ่านต่อไปถึงคสช.หรือว่าผ่านต่อไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญคู่สนทนากับผมสองท่านด้วยกันครับท่านแรกเป็นผอ.โรงเรียนนปช.ท่านผอ.นิสิตสินทุไพรส่วนท่านที่สองนั้นโฆษกนปช.คุณธนาวุฒิวิชัยดิษฐสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับท่านผอ.นิสิตครับแล้วก็ท่านธนาวุฒิวันนี้ก็ท่านพี่น้องประชาชนก็คงจะทราบแล้วนะครับว่าหลังจากที่รัฐบาลนี้ได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็ทรงโปรดเกล้าพระมหากรุณาธิคุณแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีและก็ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อมาเมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานั้นทางคณะรัฐมนตรีก็ได้แถลงนโยบาย เพื่อจะเข้าบริหารประเทศซึ่งในนโยบายที่เราจะหยิบยกขึ้นมาในวันนี้ก็คือนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของด้านการศึกษาซึ่งก็คงจะเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าบุคคลที่รับผิดชอบในเรื่องนี้โดยตรงเกี่ยวกับการศึกษานั้นก็คือนายยงยุทธยุทธวงศ์นั้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาส่วนพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใสเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณกฤษณพงษ์เกียรติกรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและพลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการอีกท่านหนึ่งก็หนึ่งว่าการสองรัฐมนตรีช่วย นโยบายด้านการศึกษาที่ได้แถลงไว้เมื่อวันที่ 12 นั้นก็คือนโยบายด้านการศึกษาเรียนรู้การทนุบำรุงศาสนาศิลปวัฒนธรรมจัดให้มีการเป็นรูปด้านการศึกษาการเรียนรู้และจะปรับเปลี่ยนการจัดสรรงบประมาณการสนับสนุนการศึกษาให้สอดคล้องกับความเป็นจริงปัญหาด้านการศึกษาของเมืองไทยนั้นเป็นปัญหาที่เป็นมาอย่างช้านาน นโยบายทั้งหมดที่ครม.ได้แถลงไว้ทั้งหมดหลายข้อด้วยกันอยากจะถามท่านผอ.นิสิตสินทุไพรก่อนเป็นอันดับแรกว่า เท่าที่ฟังนโยบายแล้วท่านมีความรู้สึก อย่างไรกับการพัฒนาประเทศภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อ ประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับพี่น้องที่เคารพครับหลังจากที่มีการ โปรดเกล้า แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี หลังจากนั้นคณะรัฐมนตรีก็แถลง นโยบายต่อสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติตั้งแต่วันที่ 12 ที่ผ่านมา ก็เรียนโดยตรงว่าดูภาพรวมของนโยบายทางด้านการศึกษา ซึ่ง มีนโยบายเร่งด่วน 10 ข้อ นี่คือส่วนที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนที่สองก็คือนโยบายทั่วไปนโยบายเฉพาะจิตนะครับมีสองส่วน ซึ่งจากการแถลงของท่านนายกรัฐมนตรี ก็พอจะทราบว่าประการที่หนึ่ง นโยบายที่คณะรัฐมนตรีชุดนี้แถลงนั้นเป็นเรื่องที่ เคยมีมาแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่
ครับ
เป็นเรื่องที่คนในแวดวงทางการศึกษานี่เขารู้มานานแล้วนะครับซึ่งก็มาตอกย้ำใหม่
ครับ
ซึ่งประการที่สองเนี่ยนะครับ ดูนโยบายกว้างเกินไปนะครับ
ครับ
จะนำไปสู่การปฏิบัติทำแผนยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาของชาติเนี่ยค่อนข้างไม่ชัดเจน ก็ต้องฝากรัฐบาลว่า
ครับ ข้อต้องขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่าข้อที่หนึ่งที่ท่านผอ.นิสิตได้มองในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์เก่าซึ่งที่มองว่าท่านผอ.นิสิตต้องการให้มองแคบลงไปเพื่อการแก้ปัญหาเป็นรูปธรรมข้อที่หนึ่งที่ว่ากว้างเกินไปรัฐบาลนี้พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
คือส่วนที่หนึ่งเนี่ยนะครับมี10 ข้อครับ
ครับ
เมื่อได้อ่านแล้วนะครับปรากฏว่ามันกว้างและก็ไม่เป็นรูปธรรมในการแก้ไขปัญหาให้ชัดเจน
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องฝากรัฐบาลให้ ข้าราชการไปดำเนินการแปลนโยบายให้เป็นภาคปฏิบัติให้ชัดเจนนะครับมีส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเข้าใจว่าเป็นนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูป อาจจะเป็นการปฏิรูปโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการปฏิรูปต่างๆนะครับเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับ นโยบายที่รัฐบาลชุดนี้ที่แถลงนโยบายต่อสภาเนี่ย จึงเป็นนโยบายที่กว้างและก็ยังไม่ชัดเจน
ครับ
คือไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำได้ให้ลุล่วงประสบผลสำเร็จได้แบบไหนยังไง
นะครับ เราก็ให้กำลังใจรัฐบาลครับอยากจะให้การปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมันสำเร็จครับ
ครับ
ตามที่สังคมคาดหวัง
ด้ วยระยะเวลาที่จำกัดด้วยหรือเปล่าครับที่ว่ารัฐบาลเองเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยท่านก็ได้ให้นโยบายแต่ด้วยระยะเวลาจำกัดเลยออกมาเป็นนโยบายอย่างนี้แต่เรียนนะครับว่ารายการของเรารายการปฏิรูปประเทศไทยในวันนี้เนี่ยทุกสิ่งที่ได้นำเสนอเป็นการนำเสนอที่มีความตั้งใจจริงที่จะร่วมอันไหนถูกเราก็จะต้องบอกว่าถูกอันไหนที่มันพอจะร่วมกันคิดร่วมกันทำได้ร่วมกันแก้ไขได้ก็นำฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีการตั้งใจจะติติงหรือติเตียนอะไรแต่ก็เป็นกระจกส่องเล็กๆ
คือ10ข้อเนี่ยครับผมจะเอามาขยายความแต่ละข้อแต่ละข้อแล้วเรามาวิพากษ์กันดีกว่าว่าไอ้แต่ละข้อเนี่ยที่เขา ได้แถลงนโยบายที่ผ่านมานั้นเนี่ยแต่ละข้อเนี่ยมันกว้างแบบไหนยังไงอย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยจัดให้มีการปฏิรูปการศึกษาและการเรียนรู้โดยให้ความสำคัญนะครับทั้งการศึกษาในระบบและการศึกษา นะทางเลือกไปพร้อมๆกันฟังนะพี่นิดนะฮะคือการศึกษาทั้งในระบบและการศึกษาทางเลือก นะไปพร้อมกันเพื่อสร้างคุณภาพของคนไทยให้สามารถเรียนรู้พัฒนาตนได้เต็มตามศักยภาพประกอบอาชีพและดำรงชีวิตได้โดย มีความใฝ่รู้และทักษะที่เหมาะสมเป็นคนดีมีคุณธรรมสร้างเสริมคุณภาพการเรียนรู้โดยเน้นการเรียนรู้เพื่อสร้าง สัมมาชีพในพื้นที่ลดความเหลื่อมล้ำและพัฒนากำลังคนให้เป็นที่ต้องการเหมาะสมกับพื้นที่ทั้งในด้าน การเกษตรอุตสาหกรรมและธุรกิจบริการอันนี้คือ ข้อหนึ่งทั้งหมดมันมี10ข้อเพราะฉะนั้นเราจะมาดูในแต่ละข้ออย่างข้อหนึ่งเนี่ยมันกว้างอย่างที่พี่นิสิตได้ว่าไว้ในตอนแรกแล้วทีนี้การปฏิรูปแบบนี้หรือนโยบายที่แถลงออกมาเนี้ยจะลงไปสู่กระทรวงแบบไหนอย่างไรเนี่ยตรงนี้ก็อยู่ที่พระท่าน
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีที่ควบคุมกระทรวงศึกษาและก็กระทรวงศึกษาก็ไปว่ากันว่าจะทำเป็นรูปธรรมแบบไหนอย่างไรจะลงในโรงเรียนแบบไหนอย่างไร
ดูข้อหนึ่งนะครับ
ครับ
ท่าน
ครับ
พิพัฒน์ชัยชัยบูรณ์แล้วก็ท่านธนาวุฒิ ดูข้อหนึ่งถ้าอ่านแล้วมันกว้างครอบจักรวาลคือครอบคลุมหมดปัญหาทางการศึกษา
ฮะ ครับ
อย่างกรณี ให้ความสำคัญการศึกษาในระบบ และการศึกษาทางเลือกครับอันนี้ก็มีปรากฏในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ
ฮะ
ครับ
ซึ่งไปลอกออกมาเป็นนโยบาย ซึ่งถ้าทำได้ก็ดีครับ
ครับ
ระยะนี้นะครับเพราะการศึกษาในระบบคือการศึกษาไทยเนี่ยหนึ่งการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยใช่ไหมครับที่เรารู้มา ในระบบนี่คนจำนวนมากนะครับ ในกระทรวงศึกษาธิการในการศึกษาขั้นพื้นฐานนี่ อนุบาลประถมมัธยมต้นมัธยมปลายนี่ มีนักเรียนนี่ประมาณ12ล้านคน เยอะมาก นี่คือระดับพื้นฐานพอระดับ กลางคืออาชีวะมีทั้งปวช ปวสและก็ระดับปริญญาตรีนี่ มีประมาณ600,000 กว่าคนเกือบ700,000นะครับนี่ระดับกลาง พอระดับมหาวิทยาลัยขึ้นมาอุดมศึกษานี่ ก็มีประมาณ2ล้านกว่าคน นี่คือคนอยู่ในวงในระบบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมอาชีวะ เอกชนหรือว่ารัฐบาลหรือมหาลัยเหมือนกัน อย่างอุดมศึกษาเนี่ยก็มีมหาลัยประมาณ171มหาลัยทั้งในเอกเป็นเอกชนเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นผู้คนอยู่ในระบบการศึกษาเนี่ย มันมีกว่า16ล้านคน ที่ในระบบนะครับส่วนนอกระบบนะครับก็อย่างการศึกษานอกโรงเรียนนะครับการศึกษาตามอัธยาศัยการศึกษาพิเศษ
ครับ
ให้คนพิการคนด้อยโอกาสอย่างนี้นะครับก็มีจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาในระบบนี้จึงมีความสำคัญและในขณะเดียวกันก็ปรากฏมีบอกว่าการศึกษาทางเลือก คือรัฐบาลต้องสร้างทางเลือกให้กับประชาชนไม่ใช่ว่าเฉพาะการศึกษาโรงเรียน ต้องสร้างช่องทางเลือกให้กับประชาชนเลือก เรียนทางการศึกษาได้อันนี้ก็เป็นนโยบายที่ดีนะครับซึ่งก็เป็นข้อที่ปรากฏในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติแล้วนะครับ
คืออย่างที่บอกว่าเพื่อสร้างคุณภาพของคนไทยให้สามารถเรียนรู้พัฒนาตนได้เต็มศักยภาพและก็ประกอบอาชีพและดำรงชีวิตได้โดยมีความใฝ่รู้และทักษะไอ้ตรงเนี้ยคือมันต้องไปจัดสรรหาแล้วก็ทำว่าจะทำอย่างไร
อันนี้ก็ปรากฏว่าเป็นการปฏิรูปการเรียนรู้
ครับ และสิ่งที่ผ่านมา
นะครับ หลักสูตรนะครับหลักสูตรด้วยนี่
ก่อนรัฐบาลชุดนี้มันก็มีทำกันอยู่แล้วเหมือนกัน
ครับ
ก็ลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันแต่ทีนี้มันต้องทำเป็นรูปแบบแผนอีกทีหนึ่งภายในแต่ละในของกระทรวงศึกษาธิการ
ต่อไปนี่ท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีทั้งหลายนะครับต้องไปแปลงนโยบายข้อหนึ่งให้เป็นภาคปฏิบัติให้ชัดเจนเป็นแผนปฏิบัติ
แปลง ฮะ ครับ เป็นแผนปฏิบัติ
นะครับนี่คือต้องไปถอดแบบ1
นะ
ปีให้จบนะครับ
นี่เฉพาะแค่ข้อหนึ่งข้อเดียวนะซึ่งยังมีอีกหลายข้ออีก9ข้อใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยลดความเหลื่อมล้ำเน้น
ข้อที่ 2ไหม
นี่ที่นี่เนี่ยคืออีกข้อแรกยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวยังมีการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างเน้นการเรียนรู้สร้างสัมมาอาชีพในพื้นที่พูดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะต่างกับรัฐบาลก่อนๆตรงไหนยังไงบ้างคุณนิสิตถ้าเรามองไปแล้ว
คือโดยภาพรวมนโยบายผมอ่านคร่าวๆเนี่ย
มันคล้ายๆกันเกือบ
ไม่แตกต่างกัน
ทุกรัฐบาล
แต่ว่าในส่วนที่มันจะสำเร็จก็คือเรื่อง การดำเนินการอย่างมีพลัง ในการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะเรื่องการปฏิรูปการศึกษานี่ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากและเป็นเรื่องการปฏิรูปยากมากยากกว่าทุก11ฝ่ายกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ระยะเวลา1 ปี 3 เดือนนี่ รับรองว่าต้องเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆที่จะปฏิรูปให้ครบถ้วนนะครับ
ก็ ในช่วง1 ปี 3 เดือนที่ว่านี้คงจะเป็นการตั้งเป็นตัวตุ๊กตาไว้แล้วก็น่าจะตั้งสร้างโครงสร้างไว้หรือเปล่า แล้วก็ในการที่ท่านผอ.นิสิตว่าเองหรือว่าคุณธนาวุฒิว่าเองเนี่ยเป็นการเขียนในด้านภาพรวม ในลักษณะว่าการเขียนภาพรวมไม่สามารถที่จะทำได้ครอบคลุมเนี่ยสิ่ง ที่กำลังคิดสิ่งที่เรากำลังสนทนากันเนี่ยถ้าใน1 ปี 3 เดือนที่ว่านี้ถ้าเป็นท่านท่านจะทำอะไรก่อน
ผมเองมอง
ถ้าเป็นท่านผอ. นิสิตคือแบบให้กระชับเลยเนี่ยการศึกษาที่น่าจะต้องเร่งแล้วก็น่าจะต้องแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนภายในระยะเวลานี้เนี่ย
ครับเรื่องแรก ผมเองต้องปฏิรูปเรื่องครูก่อน
ครับ
เรื่องครูสองเรื่องหลักสูตร
ครับ
สามเรื่องเทคโนโลยี
ผมเบรกตรงนี้นิดหนึ่งซึ่งเรื่องครูในนี้ก็มี
ครับ
มีเหมือนกัน
นโยบายจะอยู่ในข้อไหน
ครับ
ก็จะมีในเรื่องครูโอเคเดี๋ยวท่านผอ.นิสิตว่าเลยว่าจะปฏิรูปเรื่องของเรื่องครูก่อนเรื่องเทคโนโลยีก่อนครูที่เกิดปัญหา
ก็เราเคยสนทนากันคราวที่แล้วนะครับนั่นคือเป็นความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวกับครู
ครับ ครับ
ต้องยอมรับว่าขณะนี้นะครับ เรื่องครูนี่มีปัญหามาก ปัญหาหลักๆก็คือถูกสังคมกล่าวหาว่าขาดคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนบริการการเรียนการสอน ซึ่งข้อเท็จจริงนะครับ ข้าราชการครูเนี่ยครับทั้งหลายเนี่ยครับมีความรู้ความสามารถไม่แตกต่างกัน
ครับ
โรงเรียนอุดมศึกษา โรงเรียนเตรียมอุดม